สวัสดีครับ เสือโหยครับ อ่ามื้อนี้ผมสิมาอ่าหั่นผัก ให้เบิ่งว่า อ่ามีคนถาม เวลาเห็นผมหั่นผัก ถามว่าบ่ย้านถึงมือบ่อีหยังแบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมสิหั่นให้เบิ่ง skill การหั่นผัก อันนี้บ่แม่นสอนนะครับเด้อเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ปกติผมก็บ่ค่อยได้หั่นโดนแล้วล่ะเพราะว่าปกติมีทีมงานเขาหั่นสำหรับ ซอยผักเฮ็ดหัวจานเฮ็ดหยังแบบนี้ ลักษณะการซอยซอยมันเป็นเส้นเล็กๆบางๆ อ่าเพื่อที่ได้จำนวนผักได้หลายแล้วก็เอาไปจัดหัวจาน อ่ะมาเบิ่ง skill การซอย อ่าปกติเนาะครับเนาะ อยู่บ้านเฮาก็ดิมักใช้มีดตัวนี้เนาะ มีดน้อยๆสำหรับซอยผักหั่นผักแต่ว่าผมน่ะตอนนี้ผมใช้มีดตัวนี้บ่ได้แล้ว ผมใส่ตัวนี้ อ่าเพราะว่าน้ำหนักนี่มันสิซอยเฮาหั่นบ่เมื่อยถ้าเป็นมีดน้อยๆมันสิปวดปวดแขน อ่าถ้าผู้ใดหั่นอ่าถนัดแล้วชินแล้วชำนาญแล้ว เขาสิใส่มีดตัวนี้ นี่ มีดตัวนี้ นี่ละที่แรก หั่นบางๆก่อนอันนี้ผมเสียดเป็นเส้นนะครับอ่ามีดตรงคมถ้ามีดบ่คมนี่มันสิหั่นแครอทนี่บ่บางนี่หั่นบางตัวได้แห้งดีครับนี่ หั่นแบบนี้ วิธีหั่นวิธีซอย นี่ละ เดือนหนึ่งผมจะได้หั่นจักเทื่อสองเทื่อนี่ละแบบนี้นอกนั้นก็มีแต่ทีมงานเขาเจ้าเป็นคนเฮ็ดรับผิดชอบหน้าที่ไผหน้าที่มัน อ่าหลังจากนั้น ผมก็สิมาหั่นเป็นเส้นนี่ผมได้จับเป็นซี่ อ่านี่เด้อเคล็ดลับของมันก็คือ ข้อมือตัวนี้ ข้อมือตัวนี้นี่เขาจับเป็นซี่แล้วบัดนี้เวลาเขาหั่นนี่ให้มันถือแบบนี้มันสิบ่ถือมือเขานี่ ตัวมีดนี่ มีดนี่สิถือแบบนี้ อ่าวิธีหั่นหั่นแบบนี้เลยนี่ นี่หั่น อ่าเบิ่งตาผมก็ได้ผมบ่เลี้ยวเบิ่งก็ได้อ่าเบิ่งเด้อนี่ผมสิเลี้ยวเบิ่งกล้องเดี๋ยวผมสิหั่นแต่เบิ่งเด้อเนี่ยเห็นปะ อ่าความชำนาญมันสิเฮ็ดให้เฮา หั่นได้ อ่าแต่เฮาต้องฝึกฝนนี่ผมบ่เบิ่งเลยนี่เบิ่งเลยนี่ตาผมเบิ่งกล้อง ผมบ่ได้เบิ่งมือเห็นปะ อ่าเรียบร้อย นี่ ฝอยๆแบบนี้เลยครับนี่ แล้ววันนี้ก็มาแช่ใส่น้ำไว้ อ่าใส่น้ำ อ่ากะหล่ำคือกัน นี่ อ่าเดี๋ยวสิหั่นให้เบิ่งกะหล่ำ อันนี้บ่มันโซ่ว่าเจ้าของเก่งอหย่างนะครับเด้อที่ ที่นี่หมายถึงว่าอ่าความชำนาญมันเสียให้เฮานี่บ่จำเป็นต้องเหลียวเบิ่งก็ได้อ่าที่เห็นเขาเฮ็ด ในคลิปต่างๆอ่าอันนี้ผมก็บ่เบิ่งก็ได้ นี่ สับลงไปเลยนี่ผมสิสับลงไปเลยผมผมสิบ่หั่นแบบนี้นี่ นี่หั่นแบบนี้ซ่านี่เห็นบ่ถ้ามีดเฮาคมนี่เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดได้นี่เบิ่งมือผมนี่ นี่ผมสิจับจังซี่นี่ นี่ อ่าเบิ่งตาผมเลย ผมบ่เลียวเบิ่งก็ได้ เด้อครับ บ่เบิ่งก็ได้ นี่ล่ะเขาต้องฝึกให้ชำนาญ แต่ลูกน้องผมอะผมบ่ได้ฝึกทุกคนนะผมให้เขาเบิ่งเอง ถ้าผู้ใดสนใจเขาก็สิเบิ่งของเขาเองแหละเพราะว่าลูกน้องผมก็มีหลายแบบอ่าผู้ลางคนก็มีเฮ็ดงานมันครบมือเพื่อสิได้เงิน ไปซื้อผู้ลางคนก็สนใจเอ่อต้องการอาชีพนี้เพื่อสิไปเอ่อทำงานเลี้ยงเจ้าของ มันมีหลายอย่างอ่า เอาอีกอย่างหนึ่งก็คือหอม นี่หอมแขก ผู้ใดสนใจเขาก็สิเรียนรู้เอง ผมก็ยังคอยสิเน้นไปทีละคน ผมสิบ่ได้สอนทุกคนเพราะว่าผมเบิ่งผมสิเบิ่งคน เอ่อว่าผู้ใดเขามาแบบใดอ่า การหั่นหอมอย่าไปหั่นแบบนี้นะครับอย่าไปหั่นลายนี่เห็นบ่เส้นมันสิปืนใหญ่เห็นบ่ อ่า มันสิบ่งามบ่น่ากิน นี่นี่ถ้าหั่นแบบนี้เส้นสิปืนใหญ่ อ่า อ่าวิธีหั่นหั่นแบบนี้ นี่ ผมสิหั่นลายนี่นี่ นี่ เบิ่ง อ่า หลังจากนั้นมันเหลือหน่อยแล้วเขาจะมาหั่นทางนี้อ่านี่ หั่นเลย พออย่างเดียวมือเขาให้ให้ตรงแค่นั้นแหละนี่ อ่าเรียบร้อยเห็นปะ นี่แหละคือ step การหั่นหอมเขาฝึกให้ชำนาญ ทุกอย่าง อย่างยากมันสิง่ายอ่าโอเคครับผมสวัสดีครับ